วันนี้จะไปเที่ยวที่ Kadikoy
เมื่อกี้เดินไปนึกว่าฝนมันตก คิดว่าน้ำไหลๆลงมาพอมองไปข้างบนเอ้านกอยู่ข้างบน
แล้วไง
นกที่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อากาศดีมากเลยจะพาทุกคนไปขึ้นเรือนะคะ กิจกรรมดีๆที่มาทัวร์มักจะไม่ค่อยได้มานะคะ นี่เราอยู่ตรงแบบริมทะเลแล้วตรงนี้ ฝั่งด้านนี้เป็นทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือข้ามฟากกันนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวที่ Kadikoy ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบ Kadikoy เป็นสถานที่ที่เราแบบคุ้นเคยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนเรือเลยเราไปเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเราแบบมีความทรงจำอะไรกับที่นี่นะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นท่าเรือเขาจะเป็นแบบนี้ให้ดูวันนี้คนเยอะนิดนึง คนเยอะมาก นี่อันนี้ท่าเรือนะคะ คนเยอะนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ Kadikoy น่าจะเดินไกลนิดนึงนะทุกคน อันนี้คือตู้แบบว่าเวลาแบบทุกคนจะต้องมีบัตร ใช้ในการเดินทางนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแบบว่า ไปกันนะคะ มันน่าจะไกลนิดนึงอะท่าเรือ Kadikoy นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปเจอกันในเรือนะคะ บ๊ายบาย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็คนจะเยอะนิดนึงนะคะ จะต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้ให้ได้นะคะ เพื่อที่จะ ไปเก็บบรรยากาศแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ เป็นที่ที่คนต้องแย่งกันขึ้นนะคะ วันนี้คนเยอะนิดนึงก็ต้องแย่งกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเรือนะคะ นี่นะคะ เราต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ ความเร็วดีไป คนดูสิวิวสวยมาก นี่เราตามคนดีไป โอ้ นี่นะคะวิว ตรงนี้ที่นั่งเต็มหมดแล้ว หาที่นั่งตรงอื่น ที่นั่งเต็มหมดแล้ว แถวนี้ก็ได้นั่งหลบมุมก็ได้ค่อยเดินไปถ่ายเอา เนี่ยทุกคนดูสิ นี่
เดี๋ยวเข้าไปถ่าย
เดี๋ยวให้ดูวันนี้คือเรือใหญ่มาก ดูเรือแบบจุคนได้เยอะมากนี่ชั้นบนนะชั้นบนคือใหญ่มาก เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะคะอยู่กับคุณแม่ วันนี้นะคะเราก็คือว่าจะไปแบบถิ่นเก่าของอายกันก็คือ Kadikoy นะคะ ใช้เวลานั่งเรือเนี่ยมันประมาณ 20 นาทีนะคะทุกคนคือเรือมันก็จะแบบมีรอบทุกๆ20 นาทีเนาะ แล้วว่านั่งเรือข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถดูวิวได้ ระหว่างทางนะคะ แต่ว่าคือถ้าพูดถึงความรวดเร็วอ่ะมันไปได้หลายทางนะคะ เรือมันจะไม่ค่อยใช่แบบว่าทางเลือกของคนแบบ ที่นี่นะ เพราะว่ามันแบบมันช้านะคะ มันก็ไม่รวดเร็วเนาะแต่ว่ามันสวยมากๆเนี่ยทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะ เห็นไหมเขานั่งดูแบบวิว สวยมากเลยเห็นไหม โทษนะคะ เห็นหน้าแบบนึง เห็นหน้าน้อง นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ คือถ้าจะพูดถึง Kadikoy อะมันมีอะไรใช่ไหมบางคนสงสัยว่า Kadikoy มันเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูด้วยแต่อาจจะพูดไม่ได้เพราะว่าคนอาจจะเยอะนะคะ เพราะว่า ตรงนั้นมันก็เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่เป็นแบบที่ช้อปปิ้งแล้วก็เป็นแหล่งของคนที่อยู่ทางฝั่งเอเชียนะ ซึ่งอายเนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะคือแบบ ไปบ่อยมากเพราะว่าบ้านอะอยู่ใกล้กับ Kadikoy วิว เดี๋ยวเราให้ดูวิวด้วยนะคะ ด้านหน้านะ ให้ดูวิวพร้อมกับหน้าอาย ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสงนะคะ
เอาเมื่อกี้เดินไปนึกว่าฝนมันตก
แล้วไง
คิดว่าน้ำไหลๆลงมาพอมองไปข้างบน เอ้านกอยู่ข้างบน นกขี้
เดี๋ยวขี้ใส่ เขาบอกว่าถ้านกขี้ใส่ก็แปลว่าโชคดีนะคะ
อย่าเลยอย่า
จริงเคยโดนนกขี้ใส่แล้วที่มหาลัย
นกที่นี่ตัวใหญ่นะคะ ไม่ใช่นก
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่กระทิงนะคะทุกคนไปเจอกันที่กระทิงเนาะ
เฮ้ยในซอยนี้เขามีขายอะไร
อันนี้ขายแบบเป็นแบบเสื้อผ้าเนี่ยลองถามน้องคนนี้สิ <laughs> ถามน้องคนนี้สิขายอะไร นี่วันนี้คนเยอะมากเลยทุกคน วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ คือบ้านอยู่แถวๆนี้นะคะ ชอบมากเลยเพราะว่ามันใกล้แบบ แหล่งช้อปปิ้ง การคมนาคมหรือว่าแบบ พวกร้านค้าก็เปลี่ยนไป